ครับพบกันอีกแล้วกับลุงกังคนหาปลานะครับคลิปนี้ที่หมู่ที่ 4ตำบลหาดสาวอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทครับเดี๋ยวเราตามไปดูน้องๆเขาล่าปลากันเลยว่าจะได้ปลาอะไรครับวันนี้ไปครับไปกันเลยครับผม
แหมทุนนะฮะ
โอ้รอดตัวนี้น่าจะได้
โอ้อยากครับตอนนี้
ใหญ่ปะใหญ่ปะพูดดังๆหน่อย
อยากครับ
มึงพูดดังๆดิ
ก็เมื่อกี้จะสาวบอกไม่ให้สาว ก็มันไม่มีตัวมันก็เลยไม่ได้จับอ่ะดิ
โอ้โหเอาแล้วครับปลาเทโพใหญ่ เอาแล้ว โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับไซนี้โอ้โหเอาแล้วครับเป็นปลาเทโพ ไปไกลครับกี่โลครับตัวนี้
โลกว่าให้
โลกว่า สุดยอดนะ สุดยอดกันเลยครับ ไข่กี่เซนก็ไม่ใช่ไข่กี่เซน กี่เซนนะไข่เนี่ย
กี่เศษไม่รู้นะ
12นะ
ได้อยู่ครับ
12นะ12ก็อยู่ตัวไซส์ประมาณ เท่าไหร่อะตัวเนี้ย
ประมาณโลสอง
โล2นะครับไซส์นี้ ค่อนข้างจะแกะยากซะหน่อย ปลาเทโพ นี่ครับเทโพอีกแล้วครับเทโพอีกแล้วครับ
ใส่กระสอบไปกันมั้ย
ลองใส่วางอย่างนี้นะ
นี่ครับนี่ดูนี่
เป็นเทโพเยอะนี่โอ้โหไก่ใหญ่ครับผม
นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เอาแล้วครับผมไอ้ไก่ใหญ่ครับ นี่ครับไอ้ไก่ใหญ่
เห็นไหมเนี่ย
นี่ครับน้องเจชนนะครับ
ยอด
โอ้โหน้องเจเขาหมานจริงครับวันนี้ โอ้โหได้ดูครับบรรยากาศครับโอ้โหคนหาปลากันวันนี้เยอะเลยครับที่หมู่ที่4นะครับ เยอะอยู่นะครับวันนี้โอ้โห มีเรือหลายลำเลยนะครับเอาละครับ เป็นปลากายไซส์นี้ก็2 โลขึ้นนะ
ได้หรือเปล่า
2 โลขึ้น ไซส์2 โลขึ้นนะ โอ้โหไซส์2 โลขึ้นครับ ไซส์นี้ โอ้โห พันยังไงเลยนะ
ทันเยอะเลย
นี่ไข่ใหม่เลยนะ
ใส่ไม่เลย
โอ้โหสุดยอดครับไข่ใหม่เลยครับสดๆเลยครับท่านผู้ชม
สดๆร้อน
โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่ครับ เทโพได้มาคู่หนึ่งนะครับกับยี่สก นี่ก็เป็นปลากายนะครับ
ๆโอ้ชนเลยครับ
โอ้โหเอาแล้วครับนี่ โอ้ปลากายสวยกันเลยทีเดียวไซส์นี้ครับผม โอ้โหสวยเลยครับผม ไปครับเอาละครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับนี่ครับปลาเทโพไซส์ที่สวยเลยนะครับนี่ครับผมปลาเทโพไซส์ที่สวยเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้ยโอ้
สวัสดีครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงกังคนหาปลากันด้วยนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย